คือเส้นเสริมความงามนะครับ อันแรกเจ๋อเจียนะครับคือเส้นที่เราจะต้องยิงไปด้าน10 นาฬิกานะครับลากเส้นสู้มา เราไม่ได้ปึ้งขึ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ กดมีหัว ลากมาหยุด โยกผูกกันครับ45แล้วก็ดีด นะครับให้เกิดมุมอย่างนี้ มุมนี้ก็ต้องเนียนนะครับอย่าไปเขียนปึ๊บโยกเอา นี่ครับอันนี้ก็เป็นขากระจั่วชนิดหนึ่ง นะครับไม่เอานะครับเจอเจียเราเขียนตัว อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ หักนิดนึงแล้วก็ดีด นะครับ ต่อไป หูเจียนะครับอักษรบางอย่างเนี่ย มันจะต้องมีเส้นโค้ง นะครับอย่างตัวโซเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างในแล้วล่ะเปิดแต่อันเนี้ยค่อยๆม้วนขึ้นไปเลย นะครับค่อยๆม้วนได้เลยนะครับ ม้วนขึ้นมานะครับก่อนม้วนนี่ก็ช้าๆนิดนึงก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับก็เขียนตามแบบไปนะครับ อ้าวต่อไปเรื่องสำคัญเกาเจีย อักษรบางอย่างเนี่ยมี character พิเศษคือ มันสูงนะครับมันสูงเพราะฉะนั้นเส้นแรก ไม่ต้องไปสงสัยมันคือเส้น ซังเจนสู้นะครับลาก ยกหยุดยกหัก ที่ว่าต้องใช้ชีเน่ออยฟรีอ่ะถ้าเขียนไปเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะแหว่งอย่างนี้ นะครับมันเลยต้องมีชีเน่ออยฟรีเนี่ยเข้ามายกหักตบกลับเข้ามาครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้เนียนเห็นไหมนิดนึง เห็นไหมเนียนยัง ลากมาเต็มๆ ตรงๆก็ได้โค้งนิดนึงก็ได้ เอาเราซื้อไปเขียนอีกแบบหนึ่งนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาใหม่ ยกหักนี่ครับตบกลับเข้ามาลากมาตืด เกิดมิติที่มองไม่เห็นตรงนี้ค่อยหยุดแล้วก็หักครับ แล้วก็ดีด นะครับต้องมีมุมอย่างนี้นะครับ ตบกลับเข้ามา หัก ปึ้ง ครับ หยุด หักครับปึ้งดีด นะครับเราจะเขียนตัวอะไรก็ว่าไป นะครับเนี่ยเราจะเขียนต้องมีหัว อะไร จะถล่มไหมเนี่ย ยก หัก แล้วอะไร ตบเปี้ยง หยุดหักดีดเข้าใจไหมฮะ นะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้เกาเจียส่วนข้อต่อไปนะครับไอเจียอักษรบางอย่าง มันเตี้ย ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น บนซ้ายมาล่างขวาต้องอย่างนี้ นะครับเอาลากไป ยก หัก ตบกลับเข้ามาแต่ข้อที่เปลี่ยนคือมันโค้ง แล้วก็ค่อยๆม้วน เต็มๆนะครับ อย่าเขียนตรงๆนี้ ไม่เขียนตรงๆนะครับนี้เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแจกมรดก อันนี้คือพี่พจมานเจอกับชายเล็กเป็นปอลิโอไม่ได้ นะครับ เขียนมาต้องให้เต็มๆนี่ปื๊ด control ให้เต็มนะครับแล้วก็โค้งขึ้นมานะครับค่อยๆม้วนขึ้นมาต่างกับตรงนี้ไหมต่าง อันนี้หัก แล้วก็ดี แต่นี้โค้ง นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องระวังในเรื่องนี้ ส่วนเซียโกก็หมายถึงว่า ไม่มีเส้นสู้อันแรกยกหักตึ้งเต็มๆแล้วค่อยๆโกขึ้นมานะครับจะเป็นอย่างนี้เซียโกอ่ะชีโก รวมกำลังเลยครับยกหักอันนี้ก็ดีดเลย แต่อันนี้เป็นไอเจียไม่ใช่โกครับนี่ปึ้งโค้ง นะครับอันนี้ก็คือเออชีเจียอ่ะดูตัวนี้ นั่งเรือ กัด จะโดนอะไรไหมเนี่ย ดูนะครับ หยุด ยกหักเตรียมตัวเร็วเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะ เร็วตรงนี้ต้องเร็วเป็นเลข3นะครับ หวังว่าแอนคงจะจำเรื่องที่เราซื้อแซวได้นะ เป็นเลข3นะ นะครับ หยุด ยก หัก คมมากนะ ระวังบาดนะเอา ต่อไป อันนี้ นะครับเขียนมา หยุด ยก หักดีดทิ้ง ดีดทิ้งให้แหลมอย่างนี้เลย นะครับเวลาเขียนมาไม่แหลมเนี่ยก็ระบายให้แหลม ตรงนี้คือตรงกลาง โค้งนี้ พยายามบังคับนะครับหัดเขียนอย่างเงี้ย เนี่ยดีดเข้าไปมุมเนี่ย แปลกมากถูกต้องนะครับดังนั้นกดมีหัวทิ้งแหลมได้ไหม ได้สิฝั่งขวา นะครับ กดหยุดก็ได้ นะครับแต่จริงๆทิ้งแหลมก็ดีนะครับอ่ะเราสิเขียนให้ดู หยุด ยก หัก ดีด แหลมมากเลย นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของเจีย คราวนี้ดูเรื่องโกนะครับ โกคือเรื่องที่เบสิกก็คือ มันจะมีเส้นแรกนะครับเจอโก เส้นนี้ดีไหมนี่ไม่ได้เขียนนี้นะครับ หยุดโยกพู่กันการโยกคือหมายว่า เนื้อพู่กันเนี่ยมันอยู่อย่างนี้โยกอย่างนี้เลยครับแล้วก็หักแล้วก็ดีด มันจะต้องมีตุ่มออกมานี่ครับโยกคือการโยกมาเลยอย่างนี้ โยก แต่ไม่ต้องโยกเยอะ โอ้โหตกใจนะโยกนิดหน่อยฮะหักแล้วก็ดีด นะครับอ่ะสมมติเราเขียน ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง โยกหักดีด นะครับอ้าว ตัวอะไรดี E โยกหักแล้วก็ดีด นะครับอ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ดูหูโก นี่โดนหักคะแนนเขียนนี้ หูโกต้องมีหัวตึ้งลากมาเต็มๆนี่นะครับพอถึงจุดเนี่ยหยุดคืนพู่กันครับเนี่ยพู่กันเนี่ยเด้งขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดีด จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เราสื่อสอนบนกระดานบอกว่าลืมหยุดลืมไปบอกว่าให้คืนพู่กันนิดนึงแล้วก็ดีดจะง่ายขึ้น นะครับเนี่ยลากมาเต็มๆคืนพู่กันครับ คืนถึงนี่ไม่ได้นะไม่ต้องดึงคืนมากคืนนิดหน่อย นะครับอ้าว ต่อไป อ่ะตัวอย่างนี้ดูนะครับ กด ปึ้งมีหัวลากมาตามแบบเลย ลากมาถึงจุดนี้คืนพู่กันครับเนี่ยตอนนี้เนื้อพู่กันอยู่นี่คืนนิดนึงดีด มันจะออกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการทำโกเนี่ยคือการทำช้านิดนึง นะครับไม่ต้องรวดเร็วอะไรอ้าว ตัวซินทั้งหลายเนี่ยหัวต้องแหลมปึ๊บกดเพิ่มแรงถูกไหมต้องกดเพิ่มแรงนะเนี้ยหยุดแล้วก็ดีด นะครับ กดเพิ่มแรง หยุดแล้วก็ดีดดีดไปจุดที่3เพื่อที่จะเขียนต่อไป นะครับ อ้าวเซียโกก็เหมือนกันครับเขียนตามแบบ กดมีหัวแต่มันค่อนข้างจะตรงครับล่างมาเต็มๆหยุด คืนพู่กันแล้วก็ดีด เหมือนกันกดลากมาหยุดคืนพู่กันแล้วก็ดีด มีหัวทุกครั้ง คืนพู่กันแล้วก็ดีด นะครับ อ่ะดูไอ้ตัวสามเหลี่ยมเจ้าปัญหา ถ้าไม่ได้เรียนก็ ดีดไปดีดมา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 อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะครับ อย่ายกพู่กัน ตึง โยกครับโยกโยกโยก หักครับหักหักลาก เข้าใจไหม แต่เนี่ยมันต้องมาเริ่มใหม่อยู่แล้วล่ะ โยก เขียนสามเหลี่ยมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ตึ้ง โยกหักดีมาเต็มๆแล้วก็ ตัวเหนิงอย่างเงี้ย เราจะเขียนแบบเร็วเนี่ย โยก อันนี้เข้าเรื่องเดิมเมื่อกี้นี้ นะครับ
แล้วตัวเจือ
ตัวจือที่ไหน จือนั้นไม่เกี่ยวก็ดีดไปดีดมาแค่นี้ อันนี้เป็นฉางหน้า นะครับ <coughs> อ่ะต่อไป ก็คือตัวที่เป็นซันชี โกก็คือตัวที่ แกน x เล็กๆ กดมีหัว ไอ้แกน y เล็กๆ แกน x ยาวๆ หยุด คืนพู่กันแล้วก็ดีดนะครับ หลักการเดียวกัน ส่วนในตัวที่เป็นเหมือนกับตัวเฟิง หยุด ยก หัก นะครับ ลากมาตามแบบครับ คือ ทำไงดี หยุด แล้วก็คืนพู่กันแล้วก็ดีด ครับทำให้มันช้า มันก็จะออกมาตามรูปแบบนี้